เช้านี้นะคะ เรากำลังมุ่งหน้าไปยังสนามบิน เพราะเราจะไปทำธุระที่เชียงใหม่เจ้า เราจะไปทำธุระกับหัวหน้าเผ่านะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลังจากที่ทำธุระเสร็จแล้ว เราจะมีอะไรที่ไม่มีสาระหรือว่าเรียกว่าไม่ใช่ธุระกันบ้าง เดี๋ยวตามไปมาค่ะ
ตอนนี้จำหน่ายอยู่
นี่นะคะ ทุกครั้งที่มาเชียงใหม่ เราจะต้องมากินร้านในดวงใจของเรา
ครับผมนะครับ
วันนี้พาพี่ภูมิมากินลาบพันแหวนนะเจ้า เดี๋ยวพอกันว่าเราจะกินอย่างพ้องแล้วเราจะสั่งอย่างพ้องแล้ว พี่ภูมิกับนุชซี่จะกินได้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
มาพี่พลอยแนะนำหน่อยสิ
นี่นะครับครับ
น้ำหวานเจ้า น้ำหวานอยู่มาจ้ะ โอเคค่ะ
ลาบไก่ดิบก็มีครับ
ได้ค่ะลาบไก่ดิบค่ะ มาไปติ๊กให้
ครับ คนอีสานน่าจะกล้ากิน
มาไปเลือกให้
กล้าไหม
ใครชอบมาก
ซ้อนกล่องนี่เลย
เพื่อนพี่พลอย
ไม่เอาพุทไม่เอาพุทพี่ไปเลยไม่ได้กินอาหาร
เอาเอาเอาพันตัดใช่ไหม
นี
เหนือแบบลึกๆอย่างนี้มานานแล้ว
่ ยำมะแก้วมันคอบะใส่หอมหอมดองบะใส่น้ำตาลแอดอองอ
รอนะครับ
ไส้อัว น้ำพริกหนุ่มกินต้มมกเจ้า
เอาใหม่ก็ได้
มาแต่เจ้าที่เด็ดของร้านนี้นะคะ ลาบวัวค่ะ ของมากเขยเจียงใหม่
ครับ
สุดท้ายแล้วเราก็มาจบกันที่กระเพรา เนื้อไข่ดาวไม่สุก <laughs> อะไรวะ <laughs> คือ พี่ชายอยากกินค่ะ
อยากกินต้องให้เขา
แต่ว่าอันนี้อันนี้เป็นร้านอาหารจีนนะคะ
ใช่แต่อยากกิน กับ
จะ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 กินกะเพราค่ะ
โอเคเดี๋ยวรอมาเดี๋ยวรอมาเดียว
เกรงใจเกรงใจพี่เขาหน่อย
ใส่หอมใหญ่ไหมคะ
ได้อ่าได้หมดครับ
เอา ใส่หอมใหญ่ไหมคะ ใส่หอมใหญ่ไหมคะพี่เขาถาม
มา
ได้ได้ได้ครับพี่
อะไรนะครับ
พี่เขาบอกว่า
อ่า
อะไรนะคะพี่
อะไรนะคะ
รอแป๊บหนึ่ง
รอแป๊บหนึ่งค่ะไม่ถึงสิบนาที
เพราะว่า
เพราะว่า
ข้าวหมด
เอาข้าวหมด
<laughs> ไม่มีข้าวค่ะ
จริงๆครัวปิดสามทุ่มครึ่งค่ะ
อ๋อ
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 สามลูกมันเป๊ะ
ตอนนี้เขาด่าแล้วอ่ะ เขาด่าแล้ว
ไปกับข้าวมาก็ได้พี่ไปกับข้าวก็ได้
อ่าลอง ได้ครับโอเคครับ
เดี๋ยวจะเอาหมูกระเทียมพริกไทยด้วย
เราก็อยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ
โอ้ยตาย
แล้ว
บ่ายๆเย็นๆ
เลย
ไม่มีอะไรทำ อันนี้คือที่เราจะมาทำกันที่เชียงใหม่นะคะ
นั่นก็คือ
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่กล้ากินด้วยเลย
ดื่มค่ะ ดื่มค่ะ ดื่ม เรามาเชียงใหม่เพื่อการนี้กันค่ะ
หวาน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 
หวานค่ะหวานไหมหวานเจี๊ยบ
หวาน
ว่านเสียบอ่ะ
เนี่ย
แบบนี้ <coughs> ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่าหมายถึงแบตเหรอคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อเหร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 อไปเหรอ
เมากี่เปอร์เซ็นต์
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอเค
เออโอเคโอเค
หมายถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยังอยู่
อ๋
อ๋
อ๋อ
อ
อ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่อยู่
เออ
เดี๋ยวมาดูกันต่อไป
โอเค
ดูกันตอนต่อไปคุณผู้ชมทางบ้านครับ
โอเคค่ะ
เลย
กดยัง
กดละเจ้า
ยังไงเรา
คืนนี้อีกยาวไกล
โอเคค่ะ
อืม
เอาชึบเอาชึบเอาชึบ
กินหมดแล้วก็ชูนิ้วโป้ง
เดี๋ยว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 
เออเอาหมดแก้วเลยเหรอ
ไปนี่
โอ
ชูนิ้วโป้งแล้วก็
้
ชูนิ้วโป้งข้างซ้าย
หมดแล้ว
อ๋อหมดแล้ว
โอ้
อะไรวะ
แสดงว่ามาแล้ว เออพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอเค
อย่าแกล้งอย่าแกล้ง
อ่าล
อ่
อย่าแกล้ง
า
า
อย่าเกรงอย่า
อย่าเกรง
ไอ้ชอบชอบไอ้อยากเลย
พี่พลอยเลิศอ่ะ
ถิ่นเขาถิ่นเขา
น้องสาวน้องสาว
อย่าเกรงอย่าเกรง
เออคน
พี่น้อง ตอนเราบ่เมาแล้วกับมวนอีกแบบนึงพอตอนเราเมาแล้วกับมวนอีกแบบนึง เราเวลามีเพื่อนเราต้องมีคนแบบนี้เป็นเพื่อนนะคะทุกคน
เมื่อ
เออพลังงาน
อย่าเกรงอย่าเกรงอย่าเกรง
อ่ะ
ต้องทำอะไรบ้าง
เมื่อ
ดึงระยะค่ะดึงระยะ
ยังบ่เมื่อ
พี่พลอยเขาดึงระยะอย่างไรก่อนดึงระยะ
แต่ว่าก็คือตอนแรก
ยังยังบ่เมื่อพี่น้องพี่น้องยังบ่เมื่อเลย
ตอนแรก feeling ก็คือตอนแรกของบริษัทเลยแต่ว่า
พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง
ก็ เลยตัดสินใจ
เดี๋ยวให้พี่ปามาตามเราใต้โต๊ะ
ว้าย น่ากลัว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเลยมาเลยมาจองกันจองกัน
โอ้ งั้นเอาก็เอา
เบียดกันหน่อยนะเบียดกันหน่อย
เปียกกันเลยนะ
มามา